ครับผม
ตกลงกับข่าวที่ออกมาเนี่ยอยากให้พี่โยชี้แจงหน่อยว่าตกลงเราจะลอยแพไทยทีวีจริงหรือไม่ครับ
ต้องถามว่าลอยแพแปลว่าอะไรครับ
ค่ะลอยค่ะ
ผมชอบตอบคำถามด้วยคำถาม
ฮะ
คือลอยแพแปลว่าคือทิ้งไปเลยนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็ท่านก็ยังดูไทยทีวีอยู่
ฮะ
ณขณะนี้ณวินาทีนี้
ค่ะ
ผ่านกล่องผ่านจานผ่านสื่อต่างๆที่ท่านดูอยู่ปกติไทยทีวียังทำงาน
ค่ะ
100% เต็ม เหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะอืม
สถานีโทรทัศน์ ไทยทีวียังอยู่ครับ
อืมยังอยู่
ค่ะ นั่นหมายความว่าไม่ได้มีการ
ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่
lay off พนักงาน
ไม่มีเลยครับ
ค่ะ
ทุกคนเหมือนเดิมแล้วต้องบอกกระซิบนิดนึงว่าเราจะรับสมัครพนักงานเพิ่มขึ้นด้วยครับ
อืมนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
แต่ว่ากระแสข่าวที่ผ่านมาค่อนข้างหนาหูมากอะค่ะ
ครับ ครับ
ว่าแบบบางส่วนจะต้องไปบางส่วนจะยังไงบ้างคะ
บางส่วนที่ไปคือเขาก็คงไปอะ
ค่ะ
ฮะ
หมายถึงว่าปกติของบริษัททุกบริษัทที่มีการถ่ายเท พนักงานนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเรา จะออกอากาศ ไปอย่างนี้เป็นปกติ
อืม
แต่ว่าในแพลตฟอร์มที่ท่านจริงๆท่านก็ชมอยู่
อืม
ค่ะ
ยกเว้นดิจิตอลทีวีเท่านั้นเอง
ฮะ
อ๋อ
หมายถึงว่ากล่องจานมือถือเว็บไซต์แอปพลิเคชันต่างๆท่านยังชมไทยทีวีได้เหมือนเดิมครับคุณภาพ
ค่ะ
อืม
เต็มแก้วเหมือนเดิม
ค่ะ
อืมนะฮะก็ยังไม่ได้หายไปไหน
ครับผม ไม่หายไปไหนครับ
นะฮะทีนี้ต้องมาถามทางด้านคุณสุชาติชมกุลนะฮะตำแหน่งที่ปรึกษาด้านกฎหมายของเราด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเกี่ยวกับวันนี้ที่ไปพบกับทาง
กสทช
กสทชนะฮะเป็นยังไงบ้างอยากจะให้เล่าให้กับน้องๆบรรดาพี่น้องสื่อมวลชนฟังหน่อยในที่นี้หน่อยครับ
ครับวันนี้ก็ ทางกสช.ก็ได้มีหนังสือมานะครับ อยากจะมีการนัดหารือนัดประชุมกันนะครับ เกี่ยวกับความไม่เข้าใจกันในเรื่องกฎระเบียบต่างๆนะครับ หรือว่าถ้าจะเลิกจะต้องทำยังไงนะครับ จะเลิกเลยได้ไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ และความเสียหายเป็นยังไง อันนี้ก็ไปพูดคุยกันในที่กสทช.เมื่อบ่ายวันนี้นะครับ ก็ผลสรุปออกมาก็คือ เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจกัน
อืม
นะครับ ระหว่างกสทช.กับไทยทีวีนะครับ
ค่ะอืมสรุปแล้วก็คือเรา ได้ถอนสัญญาไหมคะ
คือเรื่องถอนสัญญาหรือไม่เนี่ยมันอยู่ขั้นตอนของกระบวนการของกฎหมาย
ค่ะ
นะครับ กระบวนการของกฎหมายในการถอดถอนหรือในการที่จะบอกเลิกนะครับ มันก็ไม่ใช่มีว่าเราอยู่ๆเราบอกเลิกได้เลย ในทำนองเดียวกัน ทางกสทช.ก็ไม่ใช่ว่าจะมาบีบบังคับให้เราคุณจะต้องถอดถอนหรือคุณเลิกได้เช่นเดียวกันเพราะตรงนี้มันต่างฝ่ายต่างมีข้ออ้างอยู่นะครับ
ค่ะ
เรื่อง เกี่ยวกับหลายๆเรื่องของกสทช.ก็ดีหรือที่กสทช.เคยให้คำมั่นไว้นะครับ ตั้งแต่ก่อนการประมูลว่า ดูทีวีดิจิตอลเนี่ยดีอย่างไร
อืม
นะครับ บรรยายสมณคุณว่าโอ้ดีอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยครับก็จะมี ผู้ประกอบการจำนวนมากเข้าไปร่วมในการประมูล โดยหวังว่าคงจะดีอย่างที่กสช.บรรยายไว้
ค่ะ
นะครับ อันนี้ ล่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเราประมูลตั้งปี 56 นะครับ แต่แผนแม่แบบต่างๆที่กสทช.จะต้องทำนี่ทำตั้งแต่ปี 55 แต่จนถึงวันนี้นะครับก็ยังได้ไม่ถึง 20% นะครับเพราะฉะนั้นช่องทีวีต่างๆดิจิตอลเนี่ยฮะที่ท่านเห็นอยู่ที่ว่าไปชำระเงิน
อืม
ค่ะ
ทุกคนก็จะบอกว่าวันนี้เราชำระนะแต่เราสงวนสิทธิ์ที่จะต้องฟ้องร้องกับกสทช.นะครับถึงความเสียหายผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่ว่าการบริหารงานนะครับว่าวันนี้คุณแจกกล่องไปแล้วเท่าไหร่ กับการที่คุณบอกว่าครัวเรือนทั้งหมดประเทศไทยมี 22.5 ล้านครัวเรือนแต่วันนี้คุณแจกไป 4.2 ล้านเนี่ยคุณต้องมาเทียบเปอร์เซ็นต์ก่อนว่าวันนี้ คุณแจกไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วต่อมาก็มีการให้ข่าวว่าจะแจกเพียง 14.5 ล้านแล้วก็จะถามว่าอ้าวแล้วประชาชนครัวเรือนที่เหลือล่ะคุณลอยแพเขาไว้ตรงไหน นะครับแล้วกล่องที่แจกไปเนี่ยครับดูได้ไหมกสทช.ก็ยังไม่เคยตอบมาว่าก็ยังไม่เคยสำรวจออกเหมือนกันว่าออกไปลงพื้นที่ว่าดูได้หรือไม่ได้
ครับ
ก็ยังไม่มีแบบสำรวจออกมาให้เราเห็นเพราะฉะนั้นการทำดิจิตอลต่อไปนะครับสำหรับผู้ประกอบการหลายรายนะครับ ในวันข้างหน้าผมก็ยังเชื่อว่าหลายๆรายก็คงจะต้อง ถอนตัว เช่นเดียวกันครับ
อันนี้เป็นข้อสันนิษฐาน
ข้อสันนิษฐานครับ
ค่ะว่าอาจจะมีการถอนตัวจากผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลยุคนี้
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็แต่สรุปในส่วนของไทยทีวีก็ต้องมีการพูดคุยกับทางกสทช.ต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะค่ะ รบกวนพี่วินโยค่ะก็กับคำถามตรงๆอะนะคะ
ครับผม ฮะ
เจ๊งไหมคะพี่ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของตัวเลขอะค่ะที่ก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวคราวว่าเราบริษัทไทยทีวีขาดทุน300ล้าน
ครับผม
อืม
ครับ
บางกระแสข่าวก็บอกมากกว่านั้นนะคะอยากให้ชี้แจงตรงนี้หน่อยค่ะ
ครับ ครับ การลงทุนคือความเสี่ยง
ค่ะ
เขาว่าอย่างนั้นนะครับก่อนที่ท่านประธานนะครับหมายถึงพี่ติ๋มเนี่ย จะเข้าไปร่วมประมูลเนี่ยได้ศึกษาแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับศึกษาได้ถ่องแท้ถ้วนถี่แล้ว ด้วยเงื่อนไขด้วย factor ที่มันควรจะเป็นไป
ค่ะ
เหมาะสมเหมาะควรแล้วที่จะเข้าร่วมประมูล
อืม
เข้าร่วมการลงทุนในธุรกิจนี้ด้วยความมุ่งหวังเหมือนที่นักธุรกิจทุกคนต้องการ นะครับก็คงไม่ต้องบอกก็คือผลกำไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
มีความเจ๊งอยู่
เราก็คือยอม
ต้องบอกมีความเจ๊งอยู่แต่ว่าเจ๊งเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์ไหมมีเปอร์เซ็นต์ 1 ปีที่ผ่านมาอย่างที่หลายๆท่านก็ทราบพี่ติ๋มเป็นคนที่พูดตรงๆบอกว่าขาดทุนก็ขาดทุนเท่าไหร่ว่ากันไปเลย
ค่ะ
แต่ว่าไม่ขอโทษนะครับอาจจะใช้คำพูดที่เป็นชาวบ้านฟังง่ายๆว่าไม่หมดตูดนะครับ
ค่ะ
ต้องเรียนให้ทราบว่าไม่มีตังจ่ายหรือไง
อืม
นะครับต้องเรียนให้ทราบว่า ผู้ประมูลทั้ง17เจ้าทั้ง17บริษัทที่ประมูลได้เนี่ยนะครับ ต้องมีแบงก์การันตีหมายถึง มีธนาคารที่จะค้ำประกันเพื่อบอกว่าเมื่อคุณเบี้ยว
ค้ำประกัน
ธนาคารจะจ่ายให้ 1,700 กว่า 1,750 ล้านนั้นอยู่ในธนาคารพี่ติ๋มมีสินทรัพย์ที่อยู่ตรงนั้นพร้อมที่จะจ่าย
ค่ะ
นะครับไม่ได้หมดตูดไม่ได้เจ๊งไปไม่เป็นท่าแต่เรากำลังจะเดินหน้าต่อไปณตอนนี้คือ
ค่ะ
เมื่อเราพิจารณาแล้วว่ามันไม่ควรจะต้องพุ่งไปในทางนี้ เรามีสติ เราก็หยุด แล้วก็หันไปหาทางใหม่ ก็เท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องราวดังกล่าวจะทำให้ข้อขัดแย้งระหว่างไทยทีวีกับกสทช.มันบานปลายไหมคะ
ผมว่าเรื่องข้อขัดแย้งเนี่ยคงจะไม่บานปลาย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตามสัญญาของกสทช.นะครับผู้ที่เข้าได้รับการประมูลเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ที่จะขอเพิกถอนได้ นะครับมันมีเงื่อนไขในการเพิกถอนมีทั้งนั้นนะถามว่าตอบคือโดยความเห็นแล้วเนี่ยฮะคนเราถ้าเดินทำธุรกิจทางด้านนี้ต่อไปไม่ได้นะครับแล้วก็ทำไปก็จะเกิดความเสียหาย ถามว่าท่านจะทำต่อหรือไม่ นะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆปัจจุบันเนี่ยถามว่าแผนแม่บทตั้งแต่ปี 55 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับกสทช.ก็ยังไม่เคยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รู้จักเลยว่าไอ้ทีวีดิจิตอลเนี่ยคืออะไร นะครับเพราะนี้ประชาชนยังไม่รู้จักเลยนะถามว่า คุณลองไปสำรวจอย่างในต่างจังหวัด ยิ่งไม่รู้จักเลยนะครับว่าทีวีดิจิตอลคืออะไรนะครับถึงวันนี้บอกว่าจะทำ
อืม
แต่ก็เพียงแต่คำว่าจะทำเท่านั้น
ครับ
นะครับประชาสัมพันธ์บอกจะประชาสัมพันธ์คุณต้องประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ปีแรกแล้ว
ฮะ
ก่อนที่เขาจะเข้ามาประมูลก่อนที่ประชาชนจะได้รับรู้ นะครับแต่วันนี้ถามกสทช.ไปว่าประชาสัมพันธ์ยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์
อืม
นะครับคือตรงนี้ก็คือเป็นผลกระทบอันมาจากที่ว่าการทำงานไม่ว่าจะเป็นการล่าช้าหรือว่าการไม่ทำตามแผนแม่บทอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไปผลกระทบโดยตรงกับผู้ประกอบการนะครับทำให้มีคนดูหรือคนชมเนี่ยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็พี่โดมคุณโดมนะคะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องทางด้าน ไอทีนะคะของบริษัทเราก็จะมีอะไรกล่าวไหมคะ
ฮะ กล่าวไหมฮะ
จริงๆก็ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าเรามีธุรกิจที่เหลืออยู่ แล้วกับที่จะทำต่อมีอะไรบ้างนะครับ
แล้วพี่รวมรบกวนพูดดังๆเลยครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีหนังสือ3เล่ม อันนี้ก็ทราบอยู่แล้วนะครับ เป็นหนังสือที่ทำกำไรให้กับเราเป็น
ครับ
cash cow ที่อยู่ ผมเรียกตัวนี้ว่าเป็น traditional media นะครับ
ค่ะ
ก็คือยังทำอยู่ หนังสือก็ยังวางแผงแล้วมีกำไรต่อไป ฝั่งที่เป็นอีกฝั่งนึงที่เราทำได้ดีขึ้นในปีที่แล้วนะครับ เราเรียกว่า new media ตัว new media นี่เป็นตัวที่เราเปิดเป็น segment ใหม่ของธุรกิจเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวที่เป็น โซเชียลนะครับ โซเชียลของเราเนี่ยก็จะมีทั้งตัวที่เป็น Facebook เราโตจากคนไลค์นะครับ 200,000 ขึ้นมาเป็น 3.2 ล้านในปัจจุบัน ปัจจุบันมี 3.2 ล้านนะครับ โตขึ้นมาประมาณสัก 150 เท่า
ฮะ
ใน 1 ปีนะครับ
อืม ครับ
เราเป็นเพจ ชื่อทีวีพูบุฟเฟ่นะครับลอง search ดูตอนนี้เลยก็ได้ เป็นเพจที่มีเครื่องหมายสีเขียวอยู่ทางขวา
อ่า อืม
เป็น Verify Page โดย Facebook ต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราการ reach จะมากกว่าปกตินะ
ฮะ
อ๋อแปลว่าคนที่เล่น
ครับเพราะแล้วก็มีตัวนั้น
Facebook อยู่
search ได้เลยครับ
search ไปเลยนะฮะว่าทีวีพูบุฟเฟ่บุฟเฟ่เหมือนที่จ่ายตังค์เนี่ยนะฮะ
ทีวีบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ครับพี่ ใช่ครับใช่ครับ ก็จะเป็นทีวีบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ครับแต่นี่ไม่ต้องจ่ายตังค์
ไม่ยอมจ่ายตังค์
โอเคครับ
เราก็จะมีเปอร์เซ็นต์การ reach ที่สูงมาก มีการกดไลค์ที่สูงมากนะครับ
ครับ
ตัว Line Account เราก็มีสมาชิกกดไลค์อยู่ที่ประมาณ 8 ล้านนะครับ8ล้าน
ฮะ
อืม
อันนี้เราเรียกว่าเป็นตัวที่เป็น New Media นะ
ครับ
ส่วนการออกอากาศหลังจากนี้ไปเนี่ย
ครับ
แน่ๆเราก็ยังอยู่บนดาวเทียมแพลตฟอร์มเดิมที่เป็นดาวเทียมเลข7นะครับก็จะมีเลข7อยู่บนเกือบทุกเกาะ
ฮะ
มีเลข6บางเกาะ แล้วก็เพิ่ม segment ที่เป็น local cable นะครับเข้าไปเจรจาเขาเพื่อให้มีช่องเราอยู่เลขต้นๆ
ฮะ
ก็ครอบคลุมทั้งประเทศแล้วนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะออกอากาศในระบบที่เป็น Full HD ต่อไปนะครับเป็น High Def ต่อไป
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งที่เราเรียกขึ้นมาใหม่เราเรียกว่า OTT ก็คือ Over the Top ฝั่ง Over the Top เนี่ยก็จะเป็นการดูจาก device อื่นทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ iPad แล้วก็โน้ตบุ๊ก mobile ทั้งหมดที่ดูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะออกอากาศ บนระบบที่เรียกว่าเป็น Ultra High Def ก็คือเป็น4เขาเรียกว่า 4K นะครับ
อืม
จะเริ่มมีคอนเทนต์ 4K ยิงออกไปทาง OTT นะครับ
ครับ
ซึ่งเรามีpartner หลักก็คือ YouTube Thailand
ฮะ
ที่เราเตรียมออกอากาศบนแพลตฟอร์มของ
อืม
YouTube นะครับ
ฮะ
ครับ
ก็ เรามีรายการที่จะเพิ่มใหม่ในฝั่ง OTT เพื่อให้match กับทุกหน้าจอ
ฮะ
เป็น multi-platform นะครับ สามารถที่จะดูบนแพลตฟอร์มก็จะเห็นว่า
ค่ะ
ตัวธุรกิจเดิมที่เรายังมีกำไรอยู่ ก็ยังทำต่อไป ก็คือเป็น traditional media ที่เป็นหนังสือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวใหม่ก็จะออกอากาศผ่านดาวเทียม แล้วก็ตัวที่เป็นตัว OTT นะครับ
ฮะ
ครับ
ทั้งหมดจะดูได้ยกเว้นกล่องดิจิตอล
อืม
อืม
เท่านั้นเอง
นะฮะ
ก็แปลว่าจริงๆคือเราครอบคลุมหมดนะครับอย่างที่อันนี้พอดีอันนี้ เพิ่งรวบรวมวันนี้นี่เองนะฮะทั้งหมดนี้นะครับ นี่คือทั้งประเทศเราเนี่ยนะครับดูผ่าน กล่องดูผ่านดาวเทียมแล้วก็
เคเบิลครับพี่ใช่ครับเป็นระบบเคเบิล
เคเบิลท้องถิ่น นะครับผม แล้วก็ยังคือทุกกล่องทุกจานคือเชื่อว่าพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่อยู่ในเนี้ยส่วนใหญ่นะครับคงไม่ได้ดูผ่านกล่องดิจิตอลแน่นอนคงดูผ่านจานแดงจานดำจานเหลืองจานเขียวจานฟ้าจานส้ม
อืม
นะครับนอกจากนั้นคือสื่อใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใช้ gadget ต่างๆนะครับ device ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตนะครับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับคนเมืองคนกรุงที่มีอินเทอร์เน็ตสามารถเข้าถึงเนื้อหาของเราได้ทั้งสิ้น แปลว่าจริงๆคือ คุยไปเลยดีกว่า
ครับ
เราครอบคลุมหมด
ฮะ
ครับ
ค่ะ
อืมนะฮะ
ก็ ถ้าหนูรบกวนถามกลับไปทางด้านทางฝั่ง
กฎหมาย
กฎหมายนะคะ
ฮะ
ครับ
กับทางที่วันนี้ไปได้พูดคุยกับกสทชนะคะได้มีการยื่นข้อเสนอหรือตกลงอะไรยังไงกันบ้างไหมคะหรือว่าจะมีขั้นตอนต่อไปที่จะต้องไปพูดคุยกันอีกไหมคะ
ก็ยังไม่ได้มีข้อตกลงหรือข้อเสนอใดๆเพียงแต่ว่าวันนี้เราก็ไปเหมือนนัดพูดคุยกัน
ค่ะ
นะครับว่า การปฏิบัติเกี่ยวกับข้อสัญญาเป็นยังไงนะครับอะไรต่างๆซึ่งก็เป็นข้อที่ของกสทช.มาตั้งชี้แจงให้เราฟัง
ฮะ
ซึ่งเราก็รับฟัง
อืม
นะครับแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ถามว่าได้อะไรบ้างนะครับก็ได้แค่เจรจาพูดคุยกันในเบื้องต้นเท่านั้นเอง
ฮะ
นะครับ
อืม
นะฮะ
ยังไม่มีความคืบหน้า
ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรครับ
น่ะ นัดหน้ามีไหมฮะหรือว่านัดเจอกันอีกไหม
ก็ ยังไม่ได้มีฮะยังไม่มีตอนนี้ก็ยังไม่มีแจ้งมาจากกสทช.ว่าเราจะนัดพูดคุยอะไรกันอีกหรือไม่
ฮะ ฮะ
นะครับ
นะฮะ
กับกระแสข่าวลือนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่ทำข่าวเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรับรู้ทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ถามแบบเหมือนประชาชนอยากรู้จริงๆเนี่ยค่ะ
ครับผม
ฮะ
กับกระแสข่าวลือที่บอกว่าทางเราจะโดนแบงค์คือเรื่องเงินที่เราไปค้ำประกันทางแบงค์แล้วกสทช.จะเอาเงินทางแบงค์ไปเนี่ยค่ะ
ฮะ
มันเท็จจริงเป็นยังไงบ้างคะก็ส่วนตัวนี้ก็ไม่ทราบรายละเอียดชัดเจนสักเท่าไหร่อะค่ะ
นะฮะอยากให้ชี้แจงให้ฟังหน่อย
คือ
อันนี้รอเลยนะครับ
รออะไรครับกลัวยึดพัน
ทั้งประเทศรอคำตอบนี้ครับ
กลัวยึด1,700
ค่ะ
ล้านใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่า
มา
ตามข่าวบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะทำต่อหรือไม่ทำต่อทางฝั่งกสทช.ก็มีสิทธิ์ที่จะเอาเงิน 1,700 เท่าไหร่เนี่ยค่ะล้าน
50
ครับ
50 ล้าน
ค่ะ สามารถเอาไปได้โดย ก็จะมาเอาจากหลักทรัพย์ของพี่ติ๋มไปอีกทีคือใจจริงหนูก็กลัวจะเจ๊งเนี่ยแหละค่ะก็เลยถามเผื่อเลยค่ะ
คือพูดถึงเงินแบงก์การันตี
จริงไหมคะ
1,700 ล้านเนี่ยนะ
ค่ะ
ฮะ
ครับ ถ้าเราดูตามเงื่อนไขที่ทำไว้ กับกสทช.ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรหรือสัญญาอะไรที่กสทช.จะมายึดได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ นะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้มันยังเป็นข้อกฎหมายที่เราจะต้องมาว่ากันว่าหนึ่ง ใครเป็นฝ่ายผิดสัญญา มันต้องไปว่ากล่าวกันนะอยู่ๆจะมายึดเลยบอกว่าเฮ้ย ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะแต่ผมจะยึดเงินคุณเนี่ย
ฮะ
แล้วผมถามว่ามันเป็นความ ยุติธรรมไหม สำหรับดิจิตอลทุกช่องเนี่ยที่มาในวันนี้นะฮะผมถามว่าเนี่ย วันนี้กสทช.บอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลยนะครับ ผมรับจ้าง ปลูกบ้านกสทช.บอกว่างวดหนึ่งต่อเสาเข็มเสร็จนะครับคุณจ่ายมาเราจ่ายเท่านี้แต่ปรากฏว่าคุณแค่ขนเสาเข็มมาถึงคุณไม่ได้ต่อเลยเก็บเงินลูกกันสอง
อืม
ผมก็ต้องมานั่งดูก่อนว่าตอนนี้กสทช.ทำอะไรไปบ้าง ปฏิบัติตามแผนหรือยังปฏิบัติตามที่ให้ไว้หรือยังกฎหมายที่เกี่ยวข้องทำหรือยังนะครับอยู่ๆบอกว่าฉันไม่ทำอะไรแต่ฉันจะยึดเงินคุณได้อันนี้ก็คงจะต้องไปกลับไปทบทวนกันใหม่นะครับไม่ใช่ว่ามีอำนาจจะยึดอย่างเดียวนะครับ
สรุปก็ยังมีอยู่
ครับก็ยังมีอยู่ไม่กลัวฮะเรื่องนี้ครับ
อืมนะฮะ
นะครับ
1,750 ล้านใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ครับเท่านั้นเองครับ
แหม แบ่งหนูสัก2 ล้านก็ได้นะ
<laughs> ครับ
<laughs> นะฮะ
หนูก็คง
นะฮะแล้วบรรยากาศในการพูดคุยวันนี้ก็ได้ข่าวว่าเป็นกันเองไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้สนุกมากครับ มีแต่ความสนุกเฮฮามากกว่า
<chuckles>
อันนี้
ฮะ
นะครับก็ไม่มีอะไร
ท่านทนายพูดจริงๆใช่ไหมคะ
ครับจริงครับพูดจริงครับไม่มีอะไรเครียดเลยฮะ
พูดจริงๆ <chuckles> ฮะ
ครับ
นะฮะ
ค่ะแต่สถานการณ์ข้างนอกมันเครียด
เหมือนเป็นการปรับทุกข์กันมากกว่า ครับ
เออ